สวัสดีครับ ผม Penpen the Sith นะครับ ฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นรายการใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมโดยจะเป็นการทำนายดวงประจำสัปดาห์นะครับ โดยใช้ rune เนาะที่จะเพิ่มเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับผม โดยอันนี้จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ สิบหก นะครับถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม โดยภายในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวแรกก็คืออันนี้นะครับผมก็คือแมนัสนะครับผม แล้วก็ตัวที่สองทีวาสแล้วก็ฮากาลาสนะครับผม โดยจะมีความหมายดังนี้ครับผม ในความหมายของ rune ตัวแรกคือภายในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ว่าจะทำงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนาะก็จะควรให้มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือคนร่วมหุ้นอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับผมให้ดีเนาะแล้วก็ค่อยๆช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างไป ตัวที่สองก็คือจะเราอาจจะต้องใช้ความเป็นผู้นำนิดนึงเนาะในการตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นนะครับผมในการแก้ไขในของปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาในการตัดสินใจนะครับผม ส่วนตัวที่สามนะครับจะมีความหมายว่าอาจจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสมถูกต้องนะครับในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ